สวัสดีครับ มาแล้วกับลาวพัฒนานะครับผม ของวันที่ 18 นะครับ วันนี้ก็จะมีเลขเด่น เด่น 1 นะครับผม รอง 3 นะครับ สองตัวเจาะคร่าวๆ ให้เหมือนเดิมนะครับผม เด่นวิ่งรูด 1 นะครับ สองตัว 13 14 15 นะครับ 16 ก็ 17 นะครับผม ตัวรอง รอง 3 วิ่งรูด 3 นะครับ 32 35 นะครับผม 36 38 แล้วก็ 39 นะครับ สามตัวเจาะให้เหมือนเดิมนะครับผม 935 นะครับ 951 713 นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เด่นวิ่งรูด 1 นะครับผม งวดวันที่ 18 นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณที่มารับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ